สวัสดีครับ วันนี้ก็มีโปรเจกต์อีกหนึ่งโปรเจกต์ที่น่าสนใจนะครับ เป็นโปรเจกต์วัดอุณหภูมิร่างกายนะครับ ในช่วงที่โควิดกำลังระบาดนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นตัวเซนเซอร์จับความเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอินฟราเรดเซนเซอร์วัดอุณหภูมิร่างกายนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว display ที่ใช้ Red Matrix ตัวนี้นะครับสองแถวต่อกัน แสดงผลเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ เราก็จะมีตัวนี้นะครับคือ Arduino นะครับ หลักการทำงานของมันก็ถ้ามีคนเดินเข้ามานะครับ เซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวได้ ตัวอินฟราเรดอุณหภูมิก็จะวัดอุณหภูมิทำงานนะครับ แล้วก็จะแสดงผลที่หน้าจอนะครับ พอคนเดินจากไปก็คนใหม่เข้ามานะครับ พอคนใหม่เข้ามาก็นี่ฮะก็จะสแกนใหม่นะครับ จะสแกนทุกครั้งเมื่อตัวนี้นะครับจับความเคลื่อนไหวได้ ถึงจะสแกน ถ้าไม่มีใครเดินเข้ามาก็จะไม่สแกนนะครับ ราคาทั้งหมดเนี้ยไม่ถึงพันนะครับ ไม่ถึงพัน ก็เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวไงถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมขอเรียบเรียง coding นิดนึงนะครับ แล้วก็จะมาลงโค้ดให้พวกเราไว้เล่นกันนะครับ ขอบคุณนะครับ